ด้วยที่ทางวัดทิพวนารามหนองหานเชียงใหม่ จะมีการจัดบรรพชาอุปสมบทสามเณรแทบทุกปี ซึ่งวัดทิพวนารามเนี่ยเป็นวัดนิกายธรรมยุต แล้วก็ การสวด ขออุปสมบทเนี่ยก็จะเป็นแบบเอสาหัง ซึ่งทางวัดเนี่ยจะแจกเอกสารแบบนี้นะคะ ไม่มีสี ส่วนมากแล้วเนี่ยคือถ้าให้ก็จะเป็นขาวดำปกติธรรมดา แต่นี่แยกขึ้นมา แยกให้มันเป็นสีเนี่ย เพราะว่า จะให้คนที่เข้ามาอ่านน่ะสังเกตวิธีจำนะคะ คือจะให้มันเข้าง่ายนิดนึง เพราะว่าคนที่ มาบวชเนี่ยบางคนก็บอกว่าจำยากจังเลย เราก็มีวิธีที่ จะแนะนำให้ สังเกตนิดนึงในการที่จะจดจำนะคะ เพื่อความสะดวกของเณรใหม่ ซึ่งวิธีนี้เนี่ย คนที่จะไปบวชวัดอื่นนะคะ ก็สามารถ นำไปใช้ได้ อาจจะมีการแนะแนว ของวัดอื่นด้วยที่ว่าจะต้องทำอะไรยังไงเพิ่มเติมนะคะ แต่นี่คือเป็น เบสิก คือคร่าวๆที่ว่า ควรจะจำอะไรไว้ก่อน ก่อนที่จะไปบวชนะคะ พอได้เอกสารจากทางวัดมาปุ๊บเนี่ย ดิฉันก็แยกให้ว่า คือในวิดีโอนี้จะแยกให้เป็นวิดีโออยู่3ตอน ตอนแรก ก็ให้สังเกตว่าจะต้องจำหรือว่าท่องส่วนไหน ส่วนในวิดีโอที่2กับที่3จะพูดถึง การ ขานนาค ในวันบวชจริงๆเลยนะคะ การขอบรรพชาด้วยคำมคตเนี่ย เราได้เอกสารไปจะเขียนแบบนี้ แต่ว่าในการ สวดจริงๆน่ะ จะมีบางคำที่จะต้อง สวดแบบอื่นนะคะ แล้วก็ในวิดีโอที่2กับที่3น่ะ วิธีสวดหรือว่าคำที่จะต้องสวด ก็จะเขียนไว้ในกรอบสีแดง ตัวหนังสือสีแดงไว้ให้เรียบร้อย เพื่อสะดวกในการสังเกตและจดจำ เราจะเริ่มการ แยก เอกสารเพื่อความจดจำในการ ที่จะใช้ คำขอบรรพชาบวช อย่างที่บอกนะคะ ดิฉันได้แยกเอกสารให้เป็นสีเพื่อความ สะดวกในการจดจำ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ www วัดทิวนารามหนองหาน .com เพื่อจะนำไปใช้ในแนวเป็นแนวทางนะคะ สำหรับการอุปสมบทแบบเอสาหัง การขานนาคนะคะ เราจะเริ่มด้วยการ ขอบรรพชาด้วยคำมคต ก็ จำว่าที่เป็นสีเหลืองเนี่ย จะเหมือนกัน 3 บรรทัด นะคะ เอาตรงนี้ เอา สวดให้ขึ้นใจหรือว่าท่องให้ขึ้นใจก่อน แล้วก็มาสังเกตความเปลี่ยนแปลงมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ การเอา ประโยคนี้ไว้ด้านหน้าที่เราท่องนะคะ แล้วก็ประโยคต่อไป ไว้ด้านหน้าที่เราท่อง แล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้3ท่อนแรกใช่ไหมคะ ต่อไป 3ท่อนหลัง 3ท่อนหลังของการขอบรรพชานะคะ 3ท่อนหลังก็ดิฉันได้แบ่งให้เป็นแยกให้เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวนี่จะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลังจากท่องตรงนี้ สีเหลืองให้ขึ้นใจแล้ว แล้วรู้ถึงความแตกต่าง ว่าจะต้องนำอะไรไปไว้ด้านหน้า เราก็ มาท่องที่เป็นสีเขียวต่อนะคะ ท่องให้ขึ้นใจเสร็จปุ๊บ ก็จะเห็นได้ว่า เราจะต้อง เอาความแตกต่างมาไว้ด้านหน้า ก็คือ คำนี้ คำนี้ คำนี้นะคะ ท่องให้ขึ้นใจ ต่อไปคือ การบอกตจปัจจกรรมฐานนี่นะคะ ก็คือ 2 บรรทัดนี้ ที่จะต้องจำ หลังจากนั้นก็คือการขอสรณะและศีล การขอสรณะและศีล สังเกตนะคะ สีเหลือง ที่แยกสีให้นะคะ สีเหลืองที่เราจะต้องจำ แล้วจะสังเกตได้ว่าบรรทัดที่2เนี่ย จะเหมือนกับบรรทัดที่1เป๊ะเลย บรรทัดที่3ตรงนี้ด้วย แตกต่างกันตรงที่ เราจะเอา คำนี้มาไว้ด้านหน้านะคะ นี่คือ วิธี จดจำนะคะ หลังจากนั้นที่จะต้องจำคือว่าสรณคม นี่นะคะ ต่อไป สมทานสิกขาบท 10 ประการ นี่นะคะ หลังจากนั้นคำขอนิสัย คำขอนิสัยก็จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมคะ บรรทัดแรก ยกมาไว้ด้านหลัง คำของบรรทัดที่2 แล้วก็บรรทัดที่3 นี่นะคะ แล้วก็อ่านต่อไป แล้วต่อไปก็คือกล่าวรับเป็นธุระ แล้วนี่ก็เช่นกัน พอมาถึงบรรทัดนี้ปุ๊บ ตรงนี้เราจะต้องใส่ชื่อหรือว่าฉายาของเราที่พระที่วัดท่านเขียนไว้ให้นะคะ ว่าต่อไปเนี้ยเราจะเป็นเณรชื่อนั้นชื่อนี้นะคะ แล้วบรรทัดนี้ก็จะเป็นเราจะต้องจำให้ได้นะคะ ว่าฉายาของเราคืออะไร แล้วก็ฉายาของพระอุปัชฌายะคืออะไรนะคะ ฉายาของท่านชื่ออะไร ต้องจำให้ได้ตรงนี้ แล้วต่อไปที่สำคัญคือการเปล่งวาจาขออุปสมบท ตอนนี้เราอุปสมบทหมู่ นี่ก็คือคำที่เราจะใช้ในการอุปสมบทหมู่นะคะ ถ้าอุปสมบทรูปเดียวจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นิดหนึ่ง แต่จะไม่ขอพูดถึงนะคะ นี่เราพูดถึงการบวชหมู่นะคะ ก็สังเกตนะคะ สีเหลือง จำตรงนี้ จำตรงนี้ จำตรงนี้ให้ได้ ท่องสัก 3-4 ครั้ง แล้วก็เอาความแตกต่างเนี่ยมาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่ก็คือจุดสังเกตและวิธีการท่องการขออุปสมบทแบบเอสาหัง แล้วก็ไปดูวิดีโอที่2ที่3ต่อ จะพูดถึงการอุปสมบทในวันจริงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ